เป็นพริกที่ชื่อว่า Carolina Reaper เผ็ดที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเผ็ดมาก ถ้าเพื่อนๆอยากได้
นะครับก็อย่า
อยากลองชิม คอมเมนต์มาข้างล่าง เดี๋ยวเราจะแจก
คอมเมนต์มานะครับ ว่าเฮ้ยอยากได้ไปทำอะไร ชิชิน Channel มาแล้วครับ Hello สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะก็พบกับช่อง ชิชิน Channel กันอีกแล้วนะครับ
ชิชิน Channel
วันนี้นะครับ
ครับ เราทำอะไรกันดีลูก
ก็ ไปเก็บผลไม้ข้างบนดาดฟ้า
พอดีป๊าป๊าเดินขึ้นไปเมื่อวันก่อน เห็นบลูเบอร์รี่
เฮ้ย
มันออกมา เราต้องไปเก็บให้กินกันแล้วนะ
เดี๋ยวนกมันกินเหรอ
เพราะไม่งั้น นกมันกินกระรอกก็มามีกระรอกก็กิน แล้วไปเก็บบลูเบอร์รี่กินเดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูสวนข้างบนดาดฟ้าเรา สวนลอยฟ้า ไปดูสวนลอยฟ้าที่บ้านเราดีกว่าว่า เราสองคนไปปลูกอะไรกันมาบ้าง แล้วมีอะไรที่น่าสนใจ ตามกันดูเลยเอ้ย แต่ก่อนอื่น
ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงหัวมุมเนี่ยครับ
และที่สำคัญนะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก็จะไม่พลาดคลิปใหม่ที่เราเพิ่งอัพไปนะครับ
ครับ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องชิชินด้วยนะครับ ชิชินตั้งใจทำมา ชิชินอยากจะทำ มากๆนะครับ
โอเคงั้นเราไปเจอกันอีกทีหนึ่งที่ดาดฟ้ากันเลย
โอเค
โอเคตอนนี้นะครับ
แล้วป๊าอยู่ไหน
เราก็อยู่ที่ สวนกันอีกแล้วเย้ โอเค อันนี้คือคลิปที่สองที่เรามาอยู่ที่สวนกันนะครับ
สวนบ้านเราเป็นไงบ้างเนอะเรามีต้นมะนาวแบบที่
มะนาว
เราปลูกกันอยู่บนดาดฟ้านะครับ
ใช่ส้มครับนี่
ส้มจี๊ดนะครับ
ดอกไม้ด้วยนะครับ
นี่อันนี้เป็นแปลงที่เพิ่งทำดินมันก็เลยยังไม่ค่อยสมบูรณ์มาก ปลูกผักอะไรนะผักกวางตุ้งใช่ไหมนู่นชินพาไปดูพาเพื่อนๆไปดูดิ
นี่นะคะกวางตุ้ง
นี่อะไร ผักกวางตุ้งเนอะ
ของเรานะครับ
ข้างๆมี
ตรงนี้นะครับก็คือกวางตุ้ง
ต้นอะไร
โอเค อันนี้คือพริกเผ็ดที่สุดในโลกเลยนะครับนี่
พริกที่เผ็ดที่สุดในโลกเลยใช่ไหมครับลูก
อันดับสองของเปล่า
อันดับหนึ่งเป็นพริกที่ชื่อว่า
อาคัง
เป็นพริกที่ชื่อว่า Carolina Reaper เผ็ดที่สุดอันดับหนึ่งของโลกเผ็ดมาก ถ้าเพื่อนๆอยากได้
นะครับก็อย่า
อยากลองชิม คอมเมนต์มาข้างล่าง เดี๋ยวเราจะแจก
คอมเมนต์มานะครับ ว่าเฮ้ยอยากได้ไปทำอะไร โอเคครับ ซึ่งถ้าเกิดใครอยากได้พริก เผ็ดที่สุดในโลกนี้นะคะ ก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะ ครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็คอม
แล้วอย่าลืมคอมเมนต์
เมนต์มาข้างล่างด้วยนะครับว่าเมนต์มาข้างล่างด้วยนะครับว่า เราอะ จะเอาไปทำอะไรทำยังไง ทำอะไรที่ไหนอะไรยังไงนะคะ ก็คอมเมนต์มาด้วย
ลองคอมเมนต์มาว่าอยากจะทำอะไรกับพริกใช่ไหม เดี๋ยวเราดูพริกใกล้ๆได้ว่ารูปร่างมันเป็นยังไง นี่พริก ที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับ เรามาดูพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกกันว่ามันเป็นยังไงดู Carolina Reaper ต้นเป็นไงเยอะเหลือเกินออกมาเยอะมากเลยเนอะเราปลูกใช้เวลาประมาณปีกว่าๆถึงจะได้ต้นใหญ่ขนาดนี้ดูสูงมาก ก็เพื่อนๆอยากได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ตามที่ ชิชินบอกนะครับน้องชิชินบอกว่าอยากจะเอาพริกไปทำอะไรเดี๋ยวเราแจกให้2ลูก2ลูก ต่อ1คนนะครับ
และเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆหันมาทางนี้ดิ
เดี๋ยวเราแจกสักประมาณเท่าไหร่ดีเราแจกสักประมาณ3คนแล้วกันที่คอมเมนต์ลงข้างล่าง
โอเค อ่ะงั้นเราไปดูอันอื่นกันเลยอันนี้นะคะ ก็คือดอกอัญชัน ใช่ไหม
อันนี้ต้นอัญชันต้นเล็กจริงๆเรามีต้นใหญ่อยู่ข้าง
ใช่
ล่างอีกต้นหนึ่งที่เราเก็บประจำนะลูกเนอะ แล้วนี้ก็เป็นแปลงผัก ที่เรากำลังปลูกอะไรนะปลูกมะเขือเทศขึ้นมาแล้ว2ต้น
นี่
นี่ไปชิมนู่นเลยนี่มะเขือเทศ เพิ่งขึ้นมาส่วนข้างๆนี่เราก็เพิ่งทำ
นี่นะครับ
เป็นกวางตุ้ง
นี่ใบของมันก็เป็นอย่างนี้นะครับกวางตุ้ง
กวางตุ้งนะครับ ชิชินจะพาไปดูอะไรนะบลูเบอร์รี่ไปเก็บบลูเบอร์รี่เร็ว
โอเคซึ่งต้นนี้นะครับ ผมนะครับเป็นคนปลูกเองจากมือ ปลูกเองจากมือเลย โอเค
ไปดูบลูเบอร์รี่แล้ว
บลูเบอร์รี่นี่บลูเบอร์รี่
วันนี้เราจะมาเก็บบลูเบอร์รี่กันใช่ไหม
ใช่ไง
ซูมเข้าไปดูหน่อย
ก็จะรายการต้นคลิปนะครับ
แล้วเราเก็บบลูเบอร์รี่เดี๋ยวเราไปกินกันนะ
ต้องใช้ตัดไหม ตัดเป็นใบอ่ะ
ไม่ต้องเราเด็ดเดียวลูก
งั้นเราจะใช้กรรไกรนะคะมาตัดพวงหนึ่งกันเลย ประมาณนี้ โอ้ย ชลาหิน นี่
เดี๋ยวเราไปกินข้างล่างกันใช่ไหม
ใช่ นี่ ตกบลูเบอร์รี่ตก
มัน
ครับตรงนี้ก็คือต้นกะเพรา ครับ นี่ใบกะเพราออกเต็มเลย เนี่ยใบออกเต็มเลย
บ้านเรากินกะเพรากันบ่อยใช่ไหม
ใช่
สวยเลยเนอะกะเพราต้นออกมาต้นใหญ่สวยเลยเนอะ
โอเค
กินได้ทั้งปีเลยเนอะ ใช่ไหมลูกเนอะ
ได้
แล้วเราก็มีต้นกวางตุ้งมีกะเพรามีพริก
โอเคครับ
มาดู มะนาวกันมะนาว มะนาวเริ่มออกดอกแล้วเนี่ย มะนาวเริ่มออกดอกแล้ว มีลูกเล็กๆขึ้นมาแล้วเห็นไหมลูกเล็กๆเนี่ย ลูกเล็กๆกำลังขึ้นมา เป็นมะนาว
เต่าสวนเต่า
นี่ต้นอะไรใบเตย
นี่ใบเตยของเรา
นี่มีต้นใบเตยด้วยนะครับใบเตยหอม
นี่หอมจริงเหรอขอดมหน่อย
ใบเตยหอม แกะต้องฉีกถึงจะหอม ดมดมดูหอมไหม
หอมหอมหอมมากเลยนะคือกล้องก็ไม่ได้กินอยู่แล้ว
หอมใช่ไหมใบเตยอ่ะ
หอม
เรามีปลูกแบล็คเบอร์รี่ด้วยนะครับปลูกแบล็คเบอร์รี่ด้วย
แต่ไม่เคยออกดอกเลย
แต่มันยังเพิ่งเริ่มต้องรอสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดู
เต่า
เราดูสวนเราเสร็จสวนเราข้างบนดาดฟ้าก็จะมีเลี้ยงเต่าด้วยเนาะ
ค่ะ
นี่ดูเต่าที่ชิชินเลี้ยงไว้นะครับ มีอยู่2ตัวเป็นเต่าซูพันซูคาต้า เต่าพันซูคาต้านะครับใหญ่เป็นอันดับเท่าไหร่นะอันดับ3ของโลกเนอะถ้ามันโตขึ้นมามันอายุได้เป็นร้อยๆปีเลยนะลูกนะ
โอเค
เห็นไหมเลยเลี้ยงง่ายมากเต่า เอามาปล่อยไว้อย่างนี้แหละ
จบ
ให้ของกินอาหารกิน ก็ได้แล้วเนอะ
ใช่
น่ารักไหม
โอเคครับ โอเคถ้าเพื่อนๆจะไปต่างประเทศแล้วที่เพื่อนๆเลี้ยงเต่าอยู่นะครับเพื่อนๆก็ต้องตุนอาหารให้เต่าไว้นะคะเพราะว่าถ้าเต่าหิวอ่ะมันก็กินได้นี่นะครับโอเคผมมีสองอย่างที่จะบอกเพื่อนๆนะครับก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆไม่มีอาหารให้เต่านะครับก็สามารถใช้เป็นใบหญ้าแทนได้ โอเคครับอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากบอกเพื่อนๆก็คือถ้าเกิดเพื่อนๆไปต่างประเทศแต่เลี้ยงเต่าอยู่ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะครับโอเคให้เอานำอาหารแบบมาใส่ไว้เยอะๆก่อน
ชินจะเกาไข่ทำไมบ่อยๆลูก
แล้วให้เพื่อน เกาขา
ฮะ เอาเกาขาไม่ใช่เกาไข่ใช่ไหม
เยอะใช่ไม่ได้เกาโอเค โอเคครับพอวางเนี่ยใส่เป็นชุดอย่างนี้เลย แต่ว่าพื้นนะครับห้ามเป็นพื้นดินนะครับ ไม่งั้นมันจะมีน้ำมันก็จะซึมออกไปไอ้ลึกไกลไอ้ลึก
เต่าชื่ออะไรมีชื่อไหม
ไม่มี
เรามาดูวิวบนดาดฟ้าเรา เนี่ย เราปลูกผักบนดาดฟ้า สวนลอยฟ้าสวนลอยฟ้า
มาตรงนี้
อันนี้เป็นผักกวางตุ้ง เราก็มีตัดไปกินกันบ้างแล้วเนอะ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างล่างเลยครับ
ครับตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างกันแล้ว หลังจากที่เราเก็บบลูเบอรี่และพาเพื่อนๆชมสวนเนอะแต่บลูเบอรี่ที่เราเก็บมันมี5ลูก ระหว่างเดินลงมา
หล่นไปหนึ่งลูก
มันสุกมากก็เลยหล่นไป1ลูกแต่ไม่เป็นไรเราเหลือ4ลูก เดี๋ยวเรามากินกัน เพราะว่าบลูเบอรี่เราเป็นบลูเบอรี่ออร์แกนิก
ไทยออร์แกนิกเย้ ไม่กินผัดไทยขอทำอะไรดีบอกตรงๆว่าอยากได้บลูเบอร์รี่
บลูเบอรี่เราออร์แกนิกเพราะว่าเราไม่ได้ฉีดสาร กินได้เลย
กินเลย
ลูกไหนดีชินจะกินลูกไหน
ไม่รู้อะเอาลูกนี้แล้วกัน
ลูกนั้นใหญ่อะหยิบกินเลย
ไม่กล้ากินอะ
ลูกของตัวเองไม่กล้ากินเลยว่ากิน
ไข่ออร์แกนิกเย้ อร่อยไหม
เป็นไงบลูเบอรี่บ้านเรา
อร่อยมาก อร่อยมาก
เอาไปให้ตากล้องกิน1ลูกอะ
สงสารตากล้องเนาะ เอาไป
เหลือลูกหนึ่งทำไงเดี๋ยว
ไม่รู้
ให้ชินแล้วกัน
ลองชิมดูซิว่าลูกเล็กที่สุดมันจะอร่อยไหม
อร่อยนะ
ดูซิว่าลูกเล็กที่สุดมันจะอร่อยไหมนะครับ ชิมกันเลย
เดี๋ยวติดคอ อย่างไงเงยหน้าเป็นไง หวานหวานเปรี้ยวๆ
หวานเปรี้ยวอร่อย
อร่อยดีเนาะ อ่ะ วันนี้เราก็ชมสวนลอยฟ้าของเรากันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวขอตัว
ลาไปก่อน
ลาไปก่อนเท่านี้นะครับอย่าลืม
โอเค กดไลค์กดแชร์โอเค ดึงไม่ออกโอเคก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ก็อย่าที่สำคัญก็อย่าลืมกดแชร์ให้เราด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนแล้วก็ตากล้อง คนเก็บกวาด
อย่าลืมนะครับใครคอมเมนต์เนี่ยเดี๋ยวจะแจกอะไรนะ
พริกเผ็ดที่สุดในโลก
พริกเผ็ดที่สุดในโลก3ชุดชุดละ2ลูก คอมเมนต์มารีบๆเลย
เดี๋ยวแต่ว่าเด็กก็กินไม่ได้
เด็กกินไม่ได้เผ็ดมาก
ถ้าเด็กกินไม่ได้จะเอาชุดทำอีกชุดหนึ่งทำไมอ่ะเพราะว่าเด็กก็กินไม่ได้อยู่แล้ว
หรือเพื่อนๆอยากจะให้เราจะไปเอาพริกไปแกล้งคนก็คอมเมนต์มาบอก
โอเคครับโอเคครับซึ่ง หลังจากตอนนั้นนะคะที่เรายังไม่ได้อัดคลิปอะนะครับโอเค พ่อของผมก็ไปแกล้งแล้วพริกเผ็ดที่สุดในโลกแกล้งเป็น
ในลูกเลยเหรอ
ในโลก ซึ่งก่อนอื่นนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ที่รู้สึกรักกันขั้นก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับก็อย่าลืมก็คอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะครับว่าอยากได้บลูเบอร์รี่ไปเพราะอะไรนะคะ
เฮ้ยพริก
โอเค ไม่ใช่พริกไปเพราะอะไรนะคะโอเคครับโอเควันนี้นะคะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับพ่อนะโอเคถ้าเพื่อนๆชอบนะครับก็อย่าลืมกด <laughs> เอ้ยพูดไปแล้ว โอเคครับโอเคงั้นผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยนะครับโอเคไปกันเลยครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ